อ่ะสวัสดีนะครับผม มาจากไหนลุง
อาวุ้ง
หาหุ้งอยู่
โทรเมื่อวาน
อ่าที่ไหนนะมันอยู่ที่ไหนนะหาหุ้ง
อาวุ้ง
ลพบุรี
ใช่
อ่าโอเค อีกครึ่งเดือนมาเอาใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เอาเดี๋ยวยกลงนะครับ อ่ะอันนี้ พี่มาจากไหนพี่ ขอนแก่นนะครับนี่ล้อกลับเหมือนกัน อาร์ ที ร้อยนะครับนี่ <laughs> รอเดียวกันเลย <laughs> วันนี้ออกมาเยอะห้าตัว <laughs> อ่านะครับก็ตัวนี้ไอ้นี่มันจะมาทำเป็นร้อยยี่สิบใช่ไหมพี่อ่าร้อยยี่สิบไดเล็กเนาะ อ่าได้ของเดิมมันเป็นตัวธรรมดานะครับก็คือวิธีการสังเกตนะครับง่ายนะครับสีแดงนะครับตัวธรรมดากองเล็กนะครับ ในหัวฉีดนี่นะครับ
ยังได้ยังได้อยู่
หัวฉีดธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าถ้าเป็น ดี ไอ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้ นะครับหัวฉีดมันจะแหลมๆเล็กๆอย่างนี้นะครับ อ่ะยกเลยน้องลงเลย อีนี่เสร็จแล้วเนี่ยเอาลงได้เลย นี่ดูก็เสร็จแล้วเลยเหรอ อ๋อ <coughs> ไอ้นี้ อี ที ทั้งคู่
สิบเอ็ดทำปกติ
อ่านี่ทำเดิม
มันแดกน้ำ
โอ้กินน้ำเลยเหรอ
เออไอตัวนู้นติดยาก
ครับ
จะทำเป็นสิบสอง ดี ไอ
อ่าได้ โอเค
จบ
<laughs> นี่กินน้ำเหรอ
กินน้ำ
เดี๋ยวต้องดูครับ
จะติดง่าย เร่งหน่อยแดกน้ำ
อืมแต่ก็ไม่ได้ไม่กิน
เออ
ไม่ถ้าเราปิดฝากินไหมหรือก็กินเหมือนเดิม
ไม่รู้ว่าเปิดใช้ได้ตลอดเลยปิดเครื่องทิ้งเลย
อืมบางทีเราไม่ปิดมันมันก็มันพากินน้ำเลยพี่
ใช่
มันเดือดออกหมด
เดือด จริงๆมันน่าจะไม่เดือดมันแค่ร้อนๆในตัว
อ่า แต่ยันมาไม่ได้นะจะไม่เปิดด้วยนะ
เอายัน
เติมไม่ไหวเลยล่ะ วันนี้แรงดันมันมีไงวันนี้มันระเหยหมดเวลาร้อน
ผมวานยกสองคนจะแย่เลย
<laughs>
ไอ้จอยข้าง เราแขนแย่เลย
เป็นไงไอ้น้องได้ไหม วันนี้หูยกเขามีทั้งคู่เลยอ่า
เออเอาหูยกใส่มาให้ยืมเข้ามา
อ่า
เวลาไปถอดให้เขาไว้
<laughs> เอานี่ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขอเครื่องลงแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวจะลื้อทีเดียวเลยนะครับทั้งสามตัวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับตัวนี้ก็ถอดหมดเรียบร้อยนะครับล้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกปืนนะครับเครื่องนี้นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ตัว อี ที นะครับ เดี๋ยวกำลังรื้ออีกตัวหนึ่งนะครับแต่อีกตัวหนึ่งรื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนู้นไม่ไม่น่าจะเปลี่ยนลูกปืนนะครับ อ่าเห็นแต่ของเขาว่าลูกปืนดีนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับจะทำเป็น ดี ไอ นะครับ อ่าตัวนี้ทำเป็น ดี ไอ เขาบอกว่าตัวนี้มันร้อนนะครับกินน้ำ นะครับ อ๋อเฟืองนี่ก็เริ่มแย่นะครับนี่ อ่าดูนะครับ อ่าเริ่มกินนะครับ นะครับบางซี่ก็บางนะครับบางซี่ก็หนานะครับดูนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยว ล้างอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเริ่มประกอบเลยนะครับอ่าลูกปืนแน่นดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับก็ อี ที นะครับก็ใส่ปลอกเรียบร้อยนะครับนี่นะครับตรงนี้ต้องต้องกึงนะครับปลอกนะครับ อ่าแล้วก็ลูกร้อยยี่ ดี ไอ นะครับอ่าเอ ตามนี้ ก็เดี๋ยวให้ตอดถอดเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอูริง บูทมิเนียมอ่า แล้วก็จะเริ่มประกอบนะครับวิฉีดลูกปั๊มมาแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่นี่เปลี่ยนลูกปั๊มหมดแล้วใช่ไหม อ่าอันนี้รุ่นนี้ไม่ต้องกึงนะครับปอกนะครับนี่ใส่ได้เลยนะครับร้อยยี่นะครับ ก็นี่อะไรตามนี้เลยฝาสูบนะครับ อ่าแล้วก็ลูกสูบ ดี ไอ นะครับ นี่ตามนี้เลย ก็อีกตัวหนึ่งตัวทำเดิม ลูกปืนดีไหม เราคุยกันของเขาก่อนนะ โอ้โห ได้เลยนะครับ รวมเยอะนะครับ เป็นไงพี่ตัวนี้ลูกปืนไม่ค่อยดี เลอะเนาะอ่าโอเคนะครับ เปลี่ยนเลยลูกปืนนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเหลือล้างนะครับอ่าเดี๋ยวล้างล้างเดี๋ยวก็จะประกอบได้เลย อันนี้ก็ใส่ไปเก้าห้าหรือจะไปร้อยสิบ อ่าเก้าห้าเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเคนะครับ พวกชุดสปริงอะไรไม่ต้องเนาะเอาเดิมๆมันทุกอย่างเลย
ถ้าไหนไม่ดีก็
ไม่สปริงแต่งอะไรพวกนี้หรือหรือไม่ไม่จำเป็น อ่าโอเค
สูบน้ำธรรมดาเฉย
อ่า ถูกน้ำอย่างเดียวนะอ่าโอเคได้เลย
นี่ก็สูบน้ำเหมือนกัน
ครับได้
สูบน้ำลึกหน่อยนั่นสูบน้ำตื้น
สายพานเปลี่ยนเลยอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงครับผม นะครับมาเดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้าง อ่ะเดี๋ยวพี่ดูเลย <laughs> เอาเรื่องเลยนะเนี่ย
อืม ลองบิน บิน มันใครมันปีนกัน
มือเอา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 มือสองไปไหมล่ะ
มือสองก็ได้
มีเยอะแยะเดี๋ยวให้ดูของผมมือสอง
เออมือสองไป
เออ
ไปจะทำไปหน่อยเดี๋ยวไม่พอ
<laughs> โอ้เตรียมมาตั้งสี่ห้าหมื่น <laughs> อ่าเดี๋ยวดูเฟืองมือสองนะครับ ก็มีเยอะนะครับเฟืองพวกนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวมาดูนะครับสองนี่นะครับ กริปนะครับ อ่ะพี่ดูเลย <laughs> เหมือนพี่เลย
เฮ้ยแจ๋วว่ะ เมื่อกี้แม่งรูดมือ
<laughs> สีสีสียังหนาปุ๊บอยู่เลยนะเฟืองแท้ด้วยเนี่ย
ตัวนี้เมื่อกี้มันคมเลย
มันเหมือนเครื่องจีนนั่นแหละพี่
พี่ไม่แน่ใจนะ
ตัวนี้เลยเครื่องจีนเลยนะเนี่ย
เพราะพี่ไปตอนไปซื้อมาเนี่ยมันไปกองเป็นขยะมาเลยอ่ะ
อ๋อเราดูเฟืองดูมันเหล็กข้อมันเหมือนมันไม่ใช่ของแท้
อืม
ผมเจอมาทีแล้วเครื่องคล้ายๆกันเลย
เคยโกลเด้นโบอ่ะ
ไม่รู้ มันเหมือนเฟืองมันเทียมอะไรไปหมดทุกอย่าง
เออ
แต่ว่าก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นของแท้ก็ได้อาจจะเป็นรุ่นแรกๆเนี่ยนะ
เออ
ผมก็ไม่แน่ใจ ดูเหล็กข้อด้วยเนี่ยมัน
ตอนไปซื้อเขามามันมันใส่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 
มันแปลกๆ
ใส่ลังมาให้เป็นขยะเลยอะ
หรือว่ามันจะเป็นข้อเทียมก็ไม่รู้ เอาไม่เป็นไรนะครับ
เราไปสูบน้ำอย่างเดียวไม่ไม่ได้ย่ำนะ
ใช่ อ่า อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเนี่ยเฟืองแท้จะเป็นอย่างนี้
โอเคครับ
แต่ไอ้เฟืองรูๆเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันแท้หรือไม่แท้ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นของแท้มีรูๆนี่นะ
ใช่
ครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเริ่มประกอบเลยเพราะว่า ภายในนะครับเปลี่ยนหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ใส่หม้อน้ำใส่ถังน้ำมันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนเกียร์แรงดันอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เป็นไงช่างตอง อ่านะครับ เฟืองนะครับใส่หมดเรียบร้อยนะครับนี่ แล้วก็ ขาสปริงกาวนานะครับ อ่าโอเคนะครับตาม step เฮ้ยต้องบีบตัวนี้ลงหน่อยเนี่ย มันอ้าเนี่ยมันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมันลูดกลับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีตัวเล็กเนี่ย บีตัวเล็กตัวเดียวพอ อ่ะปิดเลยปิดบีบบีบบีบนู่นก่อน เนี่ย อ่ะโอเคนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งยัง รอล้างอยู่นะครับตุนอ่าวันนี้งานเยอะนะครับ สี่ห้าตัวนะครับรอออกนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้จะทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ชุดไรข้างอะไรครบหมดแล้วนะครับแต่ว่าข้อเหวี่ยงชาร์ปละลายนะครับเลยต้องเอามาเจียข้อใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ้าวนะครับตอนนี้ก็ปิดฝาสูบเรียบร้อยนะครับสายเขาให้เปลี่ยนหมดเลยเด้อ
เปลี่ยนแล้ว
อ่าที่สายนี้ดีป่ะ
ยัง
ทีนี้ก็ทีนี้ก็เปลี่ยนเลย
ขอบนี้เปลี่ยนแล้ว
อ่า ในลูกปั๊มเปลี่ยนหมดแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้ว
อ่าโอเค ล็อกก่อนล็อกก่อน สิบสี่ อ่ะนะครับแล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่มาน้ำแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาสูบแล้วเหมือนกันนะครับ ฝาเดิมนะครับ เป็นไง อ่ะอันนี้หม้อน้ำนะครับอ่าจะเป็นหม้อน้ำเทียมนะครับนี่นะครับ คือสังเกตได้ง่ายครับหลอดหลอดมันจะห่างนะครับพวกใบพวก ใบที่ระบายความร้อนตรงนี้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ล็อกมาแล้วใช่ไหม นี่เดิมนะครับสปริงอะไรไม่ใส่นะครับเดิมๆหมดเลยทุกอย่างนะครับ ชามเขาเบอร์อะไร standard ใช่ไหมนี่มานะดูให้ดีนะน้อง โหลอกแล้วมั้งเนี่ย นี่นะครับถึงก็ลอกเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับทำเดิมนะครับ อันนี้ใส่ปลอกมาแล้วเก้าสิบห้านะครับนี่นะครับปลอกมันจะหนาๆหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอะไรแท้เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้เราไปอ่านลูกปืนก่อนแล้วเนี่ยช่างตอง คอนเลย โอ้ศูนย์จุดห้าศูนย์ ตัวนี้เจียข้อไปแล้วเด้อช่าง นี่นะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เจียข้อมาแล้วนะครับ ก็ต้องเก็บชาร์ปเก่าไว้ก่อนนะครับเพื่อไว้ดูนะครับเดี๋ยวจะพลาดนะครับ โอ้โหหัว อันนี้รอยเขาแต้มมานะครับนี่นะครับ น่าจะเกิดการสึกหรือว่าจะต่อให้มันยาวขึ้นก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูฝาข้างก่อนนะครับว่าทำไมถึงต้อง เชื่อมมาแบบนี้นะครับ อ่า ถ้ามันยังไงอาจจะต้องเปลี่ยนของใหม่ไปนะครับ คือฝาข้างฝาข้างเข้ามาอย่าง ฝืดเนี่ยเลย โอ้โห เดี๋ยว เอาจี้ๆกันไปเลย
ร้อยแปดร้อยเก้า
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะมาดูดิสาเหตุ
สาม สาม
ทำให้ดูหน่อยเป็นไร
นั่ง
โอ้
นั่ง
มันหมดแล้วมั้งนะแทนกระดงกระเดื่องไง
แค่สาม
อ่ะทำไปได้ของก็ดู
ถ้าไปเจอ ท่อลึกๆแค่ขาดมันจะไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยน
นะ เปลี่ยนไม่ได้ก็เปลี่ยน
เอาโอเค เอาตีบูทตัวนี้ออกแล้วเอาแท่นตัวนี้ใหม่
เอาบูทเออ
เอาแท่นตัวนี้ไปแล้ว
ตีบูทใส่ใหม่
อืม
โอ้โห
แท่นมันรี โอ้ <laughs> โหจะอยู่ก็ได้เลย เอาลองดู
ตีบูทใส่ใหม่
อ่ะนะครับก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่าหนึ่งตัวนะครับห้าแสงตองติด ไม่ออดแล้ว มาโอเคกำลังให้หน่อย อ่ะล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ พอ พอ อ่ะไปเลย อ่ะโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับก็ยังเหลืออีกสองตัวนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผม อ่ะนะครับก็ตัวนี้นะครับที่ว่าทำเป็นเก้าห้านะครับเดิม ก็คือก้านมีปัญหานะครับ อ่ะมาดูดิ คือบูทนะครับโอ้โหแล้วก็แล้วก็เอียงด้วยนะเนี่ยทำมาเนี่ย
ไม่มันไม่ได้สูตร
เนี่ยฝั่งนี้หนา นี่ฝั่งเอ้ยฝั่งนี้บางฝั่งนี้หนา เนี่ยเดี๋ยวกิน มันจะเบี่ยงสลักมันจะเบี่ยง
ใช่
มันจะงัดตลอดใช่เอี้ยว
มันจะเอี้ยวเอี้ยวไปข้าง พอหมุนแล้วมันจะเอี้ยว
ใช่ตอนนี้บูทไซส์ยี่สิบก็ยังหลวมนะครับ ก็เลยดูแล้วเปลี่ยนดีกว่านะครับ
ยังก็คัดขัดคัดขัด จังหวะ นะ
ดูดิดีไหมสภาพอ่ะ การแท้นะครับมือสองอ้าวจัดไป
ครับ
<laughs> นี่ standard ทุกอย่าง ชาเบอร์ศูนย์จุดห้าศูนย์ เนี่ยคันเนี้ย นี่ ดูดีนะ จะบีบ standard เข้ามานะ ว่าแล้วนะ
ยังไม่ยังไม่แบ่งมา เอามายัง ร้อยศูนย์ศูนย์จุดห้าศูนย์
อ่ะนะครับลูกปืนก็อัดหมดแล้วนะครับ
สลักลูกสูงไม่เหรอ
เป็นไง
ฮะ
ฮะ
ฮะเอาลองชาร์จลองชาร์จ
ใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวดึก
เดี๋ยวเขาดึก อยู่ไกลด้วย สลัก
ไม่เป็นไรมืดๆเล่นดังๆเลย
นี่เฮ้ยไอตัวนั้นนี่อยู่เนี่ยอ๋อ
สลักลูกสูบ
นี่สลักไอ้นี้ปักอะ
เอาทาน้ำมันก่อน
การเขาไหนนี่นี่นี่ อ๋อนั่นกันเลย
เอามาเดี๋ยวมาลองดูนะครับตัวนี้ อี ที นะครับ
เก้าศูนย์
อี ที เก้าเก้าห้า
เอาฮะ
อ่ะ ติดเลยน้อง
ประมาณร้อย
อ่าปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ ไม่มีอะไรเยอะแล้วนะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองควงด้วยน้องน้ำมันเครื่องขึ้นป่ะ อ่ะ เดี๋ยวเช็คแบบง่ายๆเลยนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ อ่ะลองหมุนควงๆดิ นั่นนะขึ้นรอแล้วนะครับนี่สีเขียวแล้วนะครับถือว่าโอเคนะครับจะได้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูตัวนู้นกันบ้างนะครับ ตัวไดเรกนะครับอันนี้เชื่อมหม้อน้ำให้ใหม่นะครับ นี่เหมาะเต็มที่เลยนะครับแสดงว่าปิดฝาเมื่อก่อนมันไม่อยู่เพราะออกล่าง มันถึงกินอ่า
ไม่ได้ปิดเลยล่ะ ไปเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องจูนควันก่อนนะอ่ะติดไปก่อนเลย
ค่อยๆ
ไม่ อ่ะจูนควันเลย โอ้โหขายเต็มที่เลย อ๋ออันนี้เขาล็อกนี่ไว้ ไอ้ <laughs> นี่เฟืองดังหน่อย <laughs> อ่ะนี่นะครับถังใหม่นะครับถังเดิมรั่วนะครับไม่ไหวนะครับ จะจูนเข้าไหมล่ะ
คุณลองจับเลย
ฮะหวนไปหมดแล้วได้เพราะมันมีตัวงวมแล้ว ฮะนะครับเดี๋ยวลองดูกำลังหน่อยดิ สู้ดีไหม เดี๋ยวจะหล่นในรังเขา ตรงมือเดี๋ยวจะหล่นในรังเขา
เอาเล่นมือก่อน
จับไปเหล็กด้วยไปจับไปผ่อน น้อยคอยลาวดิ เออยังเร่งโอเคอย่าอย่าอย่าให้โหลด มาถ่ายให้พี่เลย มือหนัก อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าสู้ดีนะครับในรอบต่ำๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจูนควันลงอีกสักนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ